โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับสมาคมมะเร็งนรีเวชไทย บูรณาการความร่วมมือ เดินหน้ารณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนัก และสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันไวรัส HPV จัดกิจกรรมรณรงค์ภายใต้แคมเปญ HPV Pride Month No HPV No Limit ชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด HPV จัดขึ้นที่ CRA Hall เพื่อร่วมส่งสารรณรงค์ประชาสัมพันธ์ปลุกจิตสำนึกให้ทุกคนตื่นตัว มีความรู้มีความเข้าใจ ก้าวทันโลกและป้องกันการติดเชื้อ HPV ภายในงานมีกิจกรรมเสวนาให้ความรู้ในหัวข้อ ชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด HPV โดยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสิริวัลตั้งจิตกมล ผู้รั้งนายกสมาคมมะเร็งนรีเวชไทย และผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายแพทย์ณัฐวุฒิกันตถาวร รักษาการผู้ช่วยคณบดี ฝ่ายบริการวิชาการและสังคม ร่วมรณรงค์หยุดเชื้อ HPV
ค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ โครงการวันนี้ค่ะเป็นโครงการที่สมาคมมะเร็งนรีเวชนะคะ จัดร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะซึ่งเราจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่7แล้วค่ะนะคะเพราะว่าเราเห็นความสำคัญของเรื่องของ HPV นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียดเรื่องนี้กันเยอะเลยค่ะค่ะ
คุณหมออยากให้อธิบายในเรื่องของ HPV หน่อยว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไง
ก็ HPV นะครับ ชื่อเต็มก็คือ Human Papilloma Virus อันนี้เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะจริงๆมันมีเยอะแยะเลยแต่สมัยก่อนความรู้เราคือเป็นสาเหตุเกือบ 100% ของมะเร็งปากมดลูก สั้นๆเลยวันนี้ที่มาเนี่ยปัจจุบันองค์ความรู้เนี่ยมันมากกว่าเดิม เชื้อ HPV ไม่ได้เกิดมะเร็งปากมดลูกเท่านั้นยัง เป็นมะเร็งที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศรอบๆไม่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ปากช่องคลอดช่องคลอดถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นอวัยวะเพศชายหรือรูก้นด้วย ปัจจุบันพฤติกรรมทางเพศเราเปลี่ยนไปจากสมัยก่อน เรามีทั้งเรื่องของ oral sex ที่บางทีตอนนี้เชื้อ HPV จากข้างล่างก็ขึ้นมาข้างบนได้ด้วยนะ ก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งของมะเร็งช่องปากและลำคอ นั้นจริงๆที่เราเน้นเลยวันนี้เป็นที่มาของงาน HPV Pride Month No HPV No Limit ชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด HPV เนี่ยก็อยากสร้างความรู้ความตระหนักเกี่ยวกับเชื้อตัวนี้นอกจากผู้หญิงแล้วรวมไปถึงทุกเพศทุกวัยด้วยซ้ำนะครับรวมถึงกลุ่มเพศหลากหลายนะเพราะจริงๆทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการป้องกันการติดเชื้อ HPV และนำไปสู่มะเร็งนะครับ
รู้ก่อนที่จะเกิดโรคเนี้ยเราจะต้องมีการไปตรวจก่อนอย่างไรบ้างคะ
จริงๆไม่อยากให้เกิดโรคเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือ1คือป้องกันเลยค่ะป้องกันเริ่มด้วยตัวเองเนาะเปลี่ยนพฤติกรรมซะแทนที่จะนับ1 2 3 4 5เนี่ยก็อาจจะเหลือแค่1นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการป้องกันนะคะฉีดวัคซีนป้องกันค่ะแล้วหลังจากฉีดวัคซีนป้องกันเสร็จอีกทางหนึ่งก็คือตรวจคัดกรองค่ะเพื่อให้เจอตอนที่มันเริ่มจริงๆเลยอย่าให้มันเป็นเยอะแยะแล้วรักษาก็จะได้ผลน้อยลงอะค่ะ
แปลว่าณวันนี้ค่ะเราสามารถที่จะสำรวจตัวเองแล้วก็ไป โรงพยาบาล มหาวิทยาลัยจุฬาภรณ์แล้วก็มาฉีดวัคซีนได้เลย
จริงๆจริงๆไม่ใช่เฉพาะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ อย่างวัคซีน HPV เอาง่ายๆตอนนี้ในเป็นสิทธิบัตรของเด็ก อายุเด็กป .5 ผู้หญิงทุกคนเนาะจริงๆเราอยากให้ผู้ชายรวมถึงทุกเพศได้ฉีดแต่ตอนนี้ของรัฐบาลเนี่ยจัดประมาณป .5 นะก็จะได้หลังจากนี้แต่ถ้าอายุมากกว่านั้นมีคำถามมาอันนี้ต้องจ่ายเองก่อนนะครับแต่หลังจากนี้เด็กไทยก็คิดว่าหวังว่าจะได้สวัสดิการนี้ตลอดไป
ค่ะ ค่ะ ก็แปลว่าหลังจากการแถลงข่าวในวันนี้สามารถถ้าใครรู้ตัวอย่างเงี้ยถ้าในเรื่องของความเสี่ยงหรือว่ามีเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ยก็สามารถไปฉีดวัคซีนได้เลย
นะครับ จริงๆถึงจะเสี่ยงไม่เสี่ยงเนี่ยจริงๆหลักการฉีดวัคซีนเราอยากให้ฉีดตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
นะจริงๆโดยทฤษฎีเนี่ย9 ขวบขึ้นก็ฉีดได้แล้วนะครับฉีดก่อนมีเพศสัมพันธ์ป้องกันดีที่สุด
ค่ะ
มีเพศสัมพันธ์แล้วจริงๆก็ฉีดได้นะแต่ประโยชน์อาจจะไม่ได้เท่ากับคนที่ไม่เคยติดเชื้อหรือไม่เคยมีเพศสัมพันธ์
มีไหม
นะ
ค่ะ
ครับ
ไปได้ทุกที่นะครับเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่นิดนึงหรือเดี๋ยวนี้คลินิกเขาก็มีฉีดกันเยอะแยะนะครับไปได้หมด
อา
ค่ะอย่างน้องหมุนน้องเปรมอยากให้แบบเชิญชวนหรือว่าใครที่มีแบบมีลูกตั้งแต่ป.5 ขึ้นไปอยากให้ผู้ปกครองเนี่ยใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาครับผมก็อย่างที่คุณหมอบอกไปนะครับผมว่า
ครับ อืม
พามาฉีดตั้งแต่ตอนอายุ9ปีครับผมก็สามารถป้องกันได้ดีมากขึ้นนะครับผม
ใช่ครับ
ส่วนใครที่แบบอาจจะอายุเกินไปแล้วก็ยังสามารถฉีดได้เหมือนกันนะครับผมก็รู้ก่อนรักษาก่อนนะครับผมหายก่อนด้วยใช่ครับผมก็
ใช่ครับ
อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมพาลูกพาหลานหรือพาตัวเองเนี่ยแหละครับมาฉีดดีกว่าครับผมเพื่อป้องกันไว้นะครับผม
ค่ะน้องล่ะคะ
ครับผมก็เหมือนกันครับผมอยากให้ทุกคนมาฉีดวัคซีนไว้ก่อนเพราะว่าเชื้อ HPV มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยเราแค่ไม่รู้เหมือนกันวันนี้เราก็ได้มาความรู้ด้วยก็จะได้ให้ทุกคนไปฉีด
คุณหมอคะหลังจากที่เราได้รับวัคซีนนะคะความปลอดภัยที่จะเสี่ยงกับโรค HPV มีมากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆแล้วการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับอายุที่ฉีดอย่างที่อาจารย์ณัฐวุฒิเรียนนะคะฉีดตอนอายุน้อยเนี่ยค่ะภูมิคุ้มกันจะขึ้นดีนะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะถ้าเกินอายุ9ขวบไปหลายสิบปีนี่ก็ยังฉีดได้นะคะแล้วก็ป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ อัตราที่สูงเกือบจะ 100% นะคะค่ะ
ปริมาณในการฉีดคือฉีดแค่ครั้งเดียวถูกไหมคะ
3ครั้ง
โอ้เก่งมากเลยค่ะ
ใช่ไหมครับผมเคยดูมา
ถ้าอายุไม่ถึง15เนี่ยค่ะ2เข็มพอค่ะนะคะถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยขอเป็น3เข็ม
ใช่
ค่ะ
นะคะ
สุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากรายละเอียดดีๆแบบนี้สำหรับใครที่แบบสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็นะครับก็ในฐานะของ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่เป็นองค์กรการศึกษาองค์กรวิจัยตามพระปณิธานขององค์ประธานฟ้าหญิงของเราเนี่ยก็อยากให้คนไทยปลอดภัยไร้มะเร็งนะครับสมัยก่อนเรามะเร็งปากมดลูกตอนนี้เราอยากได้มากกว่ามะเร็งปากมดลูกอีก
อา
นะนอกจากผู้หญิงเรายังรวมถึงผู้ชายทุกเพศจะเรียกว่าทุกวัยที่เกิน9นะ
ก็9ปีขึ้นไป
มันขยายมากขึ้น
อาครับผม
นะครับก็อยากให้มีความรู้ตรงนี้แล้วก็ ฉีดวัคซีนตรวจคัดกรองมีพฤติกรรมทางเพศที่ปลอดภัยก็จะห่างไกลไร้มะเร็งที่เกี่ยวกับ HPV นะครับ
ครับผม